อ่ะกลับมาที่ฟุตบอล UEFAChampionsLeague นะคะ
ครับ
เมื่อคืนนี้ก็มีหลายคู่ที่ลงเตะกันไป แล้วก็หลายนัดมากสกอร์แบบเดือด
ใช่เหลือเชื่อ
ดุเดือดเผ็ดมันสุดๆ ไม่รู้ไปอัดอั้นอะไรกันมานะคะเราได้เห็นทั้ง
ครับ
6-1 7-2 อะไรอย่างนี้นะ
ใช่
แต่ว่าเรามาดูจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกนะคะอาร์เซนอลก่อนนะคะ
อื้อฮือ
นี่ก็ฟอร์มดุเหมือนกันเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะคะ เพราะว่าเจอกับแอตเลติโกมาดริดแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็นอาร์เซนอลเลยขออภัยค่ะอาร์เซนอลที่ถล่มไป
ใช่ครับ อืม
4-0 เลยนะคะ
ถล่มใครนะ แอตเลติโกมาดริด
ใช่ อุ่นไม่น่าพูดเลยว่าอุ่นชอบโชโล
โหแต่เกมเนี้ย
ต้องยอม
มัน พูดยากอูนเพราะว่าบอลมันเข้าทางคืออาร์เซนอล ปกติก็คือบุกน่ากลัวอยู่แล้วแต่ในคืนที่แบบยิงเป็นเข้าเนี่ย
ค่ะ อืม
บอลมันจะเป็นอย่างนี้นะคือทำยังไงก็ดีไปหมดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนนัดแอตเลติโกมาดริดที่เคยทำกับเรอัลมาดริดครับคือยิงแล้วตรงตลอดก็ไล่ถล่มได้
ค่ะ อือหือ
นะครับ 4-0 เลย
4-0 เลยค่ะ ก็นี่เป็นชัยชนะนัดที่ 100 ในแชมเปี้ยนส์ลีกนะคะของอาร์เซนอลนะคะ ก็ 4-0 นี่ก็โอ้โหเป็น
โยเคเรสก็ยิง
ชายเบิร์นด้วยนะคะแต่ว่าจังหวะโยเคเรสที่มาฉลองประตูท่าหน้ากากเขาอะกลายเป็นกาเบรียลนะที่โดนแซวว่าเมื่อไหร่เองจะทำท่าดีใจเพื่อนถูกสักทีเพราะมันต้องปิดปากไม่ใช่ปิดตา
ใช่ครับ อ๋อ
เห็นมันมีรูปอยู่นะที่เขาไปเทียบกันอะเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ย
เหรอ จะปิดตาทำไมมองไม่เห็น
มันมีตอนที่แบบเจอกันก่อนที่อาร์เซนอลก่อนที่โยเคเรสจะย้ายมาอยู่อาร์เซนอลใช่ไหมคะแล้วเหมือนกาเบรียลอะเคยไปทำท่าล้อโยเคเรสก่อนตอนนู้นแต่พอมาอยู่ทีมเดียวกันทำไมไม่สังเกตเพื่อนหน่อยว่าหน้ากากมันต้องปิดปากไม่ใช่ไปปิดตาช่วยทำให้ถูกท่าหน่อย
ครับ อืม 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 นะครับแต่ไม่เป็นไรเพื่อนยิงเข้าก็ได้ประโยชน์ไปนะครับก็ทำให้9คะแนนเต็มเลยนะจาก 3เกมนะครับตอนนี้อยู่อันดับ3ลีกเฟสก็คือตารางคะแนนยาวๆนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตามหลังแค่เปแอสเชกับทางฝั่งของอินเตอร์มิลาน
อืม
นะครับอาร์เซนอลก็ยังเป็นทีมที่7ในประวัติศาสตร์แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับที่ ครบ100นัด ในรายการนี้ที่เปลี่ยนมาจากชื่อของ UCL นะครับตั้งแต่
ค่ะ
1992 1993 นะครับปืนใหญ่เป็นอันดับ3ที่ชนะครบ100เกมแมนยู125แล้วก็เชลซี102เกม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืมแล้วก็
แล้วก็อาร์เซนอลยังเป็นทีมแรกที่เก็บคลีนชีทใช่ไหม
ค่ะ
นะครับในบ้านรอบแบ่งกลุ่มรอบลีกได้ถึง9เกมติดต่อกันครับยิงได้27ลูก
นี่ไงท่านี้ไงพี่ป๊อป
มันจะปิดตาทำไมมันจะมองยังไงกาเบรียล <laughs> เหมือนใครรู้ไหมสมัยก่อนอ่ะแกเรตเบลที่ทำท่าหัวใจอ่ะ
อ๋อแล้วทำหัวใจไม่ได้
แต่ไม่มีคนทำถูกนะคือ
ทำใจไม่ได้
นะครับนี่คือปืนใหญ่แล้วก็อาร์เตต้าชื่นชมโยเคเรสใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะก็อาร์เตต้าโดยภาพรวมก่อนนะคะก็บอกว่า happy มากทั้งมีความสุขแล้วก็ภูมิใจสุดๆเลยนะคะกับผลงานแล้วก็ผลการแข่งขันในค่ำคืนนี้เพราะว่าการที่ต้องเจอกับทีมที่แข็งแกร่งอย่างแอตเลติโกมาดริดเนี่ยพอได้มาวิเคราะห์พวกเขาแล้วเนี่ยแล้วก็ได้เห็นในเกมวันนี้เนี่ยนะคะก็มองว่านี่เป็นเกมที่ยากแล้วก็จะต้องใช้ความดุดันใช้ความอดทนอย่างมากนะคะอาร์เตต้าชมโยเคเรสค่ะบอกว่าเราทุกคนชื่นชมเขานะเพราะว่า เขาทำให้เราเป็นทีมที่ดีขึ้นค่ะ
อืม
เขาทำให้เรากลายเป็นทีมที่ unpredictable คาดเดาได้ยากมากขึ้นนะคะโยเคเรสเนี่ยถูก
อืม
ได้รับคำชมมาตลอดเรื่องของสรีระร่างกายที่มีความแข็งแกร่งนะคะ กดดันคู่แข่งได้ดีแล้วก็ยังครองบอลได้ดีอีกด้วยนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของการทำประตูค่ะ วันนี้เนี่ยโยเคเรสทำได้ 2 ประตูที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็หวังว่าเขาจะเริ่มมีโมเมนตัมทำประตูได้อย่างต่อเนื่อง นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เขาสมควรได้รับแล้วกับความมุ่งมั่นทุ่มเทที่ทำมานะคะ แล้วก็เชื่อว่าวันนี้ทุกคนน่าจะได้เห็นรอยยิ้มที่กว้างที่สุดจากโยเคเรสเลยนะคะ
อืม
จริงๆอ่ะมี เทอรี่อองรีด้วยนะ ที่เขาได้สัมภาษณ์สดหลังเกมอุ่นไปเห็นคลิปใน IG อ่ะ
ครับ
ที่เขาได้คุยสดกับทางโยเคเรสอะค่ะ
โอ
เพ้ราะว่าเหมือนโยเคเรสอะเขาเล่าให้ฟังว่าตอนที่เขาย้ายมาอาร์เซนอลเนี่ยด้วยความที่เขาไม่ได้มีcontact ไม่ได้มีเบอร์ส่วนตัวกับอองรี
ครับ
เขาก็เลยไม่ได้ไปขออนุญาตใช้เบอร์ 14 ก่อน
อ๋อ
คือเป็นคาแรคเตอร์ที่ไปถาม แต่ว่าเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาอ่ะก็ไม่ได้ขออนุญาตอองรีในการจะใช้เบอร์นี้ก่อนนะแต่ว่าสำหรับเขาแล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนเป็นเกียรติมากๆ
ครับ
แล้วก็ผู้เล่นที่สวมหมายเลข 14 เนี่ยทำประตูให้เยอะ
อืม
สำหรับอาร์เซนอล เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เขาก็หวังว่าจะมีแบบ many more goals to come จะมีอีกหลายประตูจากผู้เล่นหมายเลข
โอ้ โฮ
14 ให้กับอาร์เซนอลตามมาหลังจากนี้นะคะ
อ๋อ
ซึ่งติตี้ก็น่ารักติตี้ก็บอกว่าไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นเลย เพราะว่าเบอร์ 14 อ่ะไม่ใช่เบอร์ส่วนตัวอะไรของเขา
อ๋อ
แต่ว่าก็เป็นแค่เบอร์ที่เขาเคยใช้
อา
ให้กับทีมเท่านั้นเอง
แต่แค่มันตำนานตำนานอะเนาะ
ก็เต็มที่ไปเลย
อา
มีความสุขทำประตูให้กับทีมให้ได้เยอะๆ แค่นั้นเองคือสิ่งที่เขาต้องการส่วนถ้าอยากได้เบอร์ส่วนตัวก็เดี๋ยวส่งให้นะจ๊ะโอ้
ครับ โอ้น่ารักมากนะครับอองรี นะครับอองรีคงบอกไม่เป็นไรน้องยิงเยอะๆก็พอ
ค่ะ อืม
นะครับเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะเบอร์14ยิงเยอะเหรอ
ใช่ค่ะ
เหมือนคุ้นๆว่าเคยเป็นเบอร์เก่าของทีโอวอลคอตหรือเปล่า
อุ๊ย
คุณรันกันเนอร์บอกหน่อยครับเบอร์14นี่วอลคอตเคยใส่ด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะ
<laughs> ค่ะ
ก็ ใครนะ
14 บาซ่า
14บาซ่าใครอ่ะ
อุ๊ยทำเป็นจำไม่ได้
ไม่รู้เรื่องเลยไปนักเตะบาร์เซโลนาไปแล้วนี่
อ๋อ
<laughs> ไปดูแมนซิตี้ดีกว่านะครับเรือใบสีฟ้ากลับมาชนะเกมเยือนได้แล้วนะครับพวกเขาเจอกับทางฝั่งของบียาร์เรอัลนะครับเหมือนเดิมเจ้าเก่าเออร์ลิงฮาแลนด์ทำประตูได้นะครับแล้วก็ยิง12นัดติดต่อกันแล้วตั้งแต่มีลูกชายนี่ยิ่งกว่าติดบั๊กอีกนะครับโอ้โหแบบ
ค่ะ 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 <chuckles>
เก่งกว่าเดิมครับเขาบอกว่าเขาไม่เครียดนะครับกลับบ้านไปอยู่กับลูกนะครับไอเดียยิ่งกระฉูดครับนี่ยิงไป22ลูกแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
ทั้งในนามทีมชาติแล้วก็ในนามสโมสรนะครับอันนี้คุณรันกันเนอร์บอกเราวอลคอตนะ
ค่ะ
ก็หวังจะเป็นแบบอองรีดีกว่านะครับและอีกลูกหนึ่งเป็นแบร์นาโดซินวานะครับทำให้ซิตี้เนี่ยเก็บ3แต้มครับมีเพิ่มเป็น7คะแนนอยู่ที่5ในลีกเฟส
ค่ะ
นะครับแต่ว่าบียาร์เรอัลนี่แย่แล้วนะครับมีแค่คะแนนเดียวนะครับ
ค่ะ ก็หลังจบเกมนะคะ เป๊ป กัวร์ดิโอลาก็บอกเลยว่าพอใจกับลูกทีมมากๆนะคะ ที่สามารถมาเก็บชัยชนะในเกมเยือนได้ในรอบปีเลยนะ เพราะว่านี่เป็นสนามที่ยากในการมาเยือนนะคะ แต่ว่าลูกทีมของเขาเนี่ยทำได้ดีมากๆ พวกเขามีโอกาส 1-2 ครั้งนะคะ แต่ว่าก็ ทีมของเราเองเนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมนี่ถือว่าเป็นก้าวที่ดีสำหรับเราในทัวร์นาเมนต์นี้นะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีที่ไม่ได้มีแค่เออร์ลิงฮาลันด์คนเดียวแล้วที่ทำประตูให้กับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะก่อนหน้านี้
แบ่งเพื่อนยิงบ้าง
ใช่คือก่อนหน้านี้เป๊ปก็บอกว่าเฮ้ยเราอ่ะควรจะต้องให้คนอื่นยิงได้ด้วยบ้างนะจะมาหวังพึ่งแค่เออร์ลิงฮาลันด์อย่างเดียวไม่ได้แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็มีเพื่อนช่วยยิงนะคะ
อืม อืม
ได้ประตูจากคนอื่นๆด้วยแล้วก็ได้เห็นผลงานที่ดีจากทางแชกี้แล้วก็ทิจานี่แรนเดอร์สด้วย
นี่ขวัญใจคนใหม่ของคุณดูน
ใช่ค่ะชอบมาก
วันนี้เป๊ปมาหล่อมากเลยครับไม่เคยเห็นเขาใส่เต็มยศขนาดนี้นานมาก
แต่ว่ามีช็อตที่โดนแซวเหมือนกันนะที่จะไปเก็บบอลแล้วโยนไปโดนไปติดคนบอกว่า
ใช่ <laughs> เหมือนเดิม
you จะเป็นโค้ชที่เก่งขนาดไหนก็ได้แต่ you เป็นบอลบอยไม่ได้สอบไม่ผ่าน
โยนผิดตลอดเป๊ป กวาร์ดิโอล่าใช้มือไม่ค่อยดี